สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ mu-X นะครับใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ เรามาดูกันนะครับ จากมุมมองแถวสองนะครับ ตัวกล้องเก็บไว้ตรงกลางพอดีเลยนะครับลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยเห็นไหมครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ เก็บไว้ตรงกลางเลยนะครับ ใต้ใต้เซ็นเซอร์นะครับ ไม่โดนนะไม่โดนเซ็นเซอร์นะครับ พอดีเลยครับมุมมองกำลังสวยครับ เป็นจอทัชสกรีนนะเนี่ยเห็นไหมครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหลังก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆนะครับสำหรับกล้องหลัง อันนี้ก็มุมมองจากแถวสามเลยนะครับ ส่องไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวกล้องก็มาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แบบ สาม เอ็ม นะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อทางเพจนะครับ ขอบคุณครับ